สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ วันนี้พามาชมที่ร้านเมืองตลุงผักสดเหมือนเดิมฮะ ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับ บรรยากาศในช่วงบ่ายๆนะครับ พอลูกค้าก็เข้าซื้อเรื่อยๆเหมือนเดิมครับ อากาศก็ร้อนฮะ ช่วงเทศกาล เดือนเมษาแล้วนะครับ อากาศก็ร้อนจัดนะครับ ครับสวัสดีครับ อากาศร้อนมาก นะ เอาตัดข้างนอกก็ได้พี่ พี่ เอามาตัดข้างนอกมันจะได้ไม่เกะกะ ตัดเนี่ยวางเนี่ย เดี๋ยวผมจะช่วยตัด อันนี้ อันนี้มอดเลยไอพี่โต อันนี้อะไรนะ ตุกตี้ อ่ะ มีไหม มีมอไซค์เลยแว้นเลย เต้คณะฮ่องกงอะไร เห็นไหม นี่ฮะ ในช่วงบ่ายๆก็ประมาณนี้ครับ ร้อยสิบบาทนะครับโลละร้อยสิบบาท
เนี่ยได้ยังเธอ
หืม โยมทุกกันกระดาษนี่ อันนั้นรอก็ อ๋อเทียขยะฉัน มารอบ อันนู้นโมเฮยเต้ แบ่งมาแล้วเนาะ
ส่งขยะพี่
เก้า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  เวียนสวย
สองเก้า
เออ หน้าร้านซาลาเปา
เก้า สองเก้า
นี่ครับประมาณนี้ครับสำหรับที่ร้านของเราร้านตั้งอยู่ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับ อยู่แถวแถวหอนาฬิการ้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ร้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ลูกค้าท่านใดที่อยากจะได้ผักก็ลองแวะเข้ามาดู นะครับลองแวะเข้ามาดูได้นะครับที่ร้านเมืองตลุงผักสดเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในช่วงเย็นๆเราจะลงผักทุกวันนะครับตอน หกโมง หกโมงกว่านะอยู่หน้าร้านนะครับ ก็ตอนเย็นๆก็จะแวะเข้ามาดูได้ครับถ้าใครอยากจะได้ผักสวยๆนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายฮะ